สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำตำป่านะคะ จะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกแดงกันก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตำนะคะตำให้มันพอหยาบๆพอนะคะ ไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ลงไปนะคะ ลงไปตำพอหยาบๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะนาวกันนะคะ เราก็จะใส่ประมาณ1ลูกนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ มะกอกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ประมาณ2ลูกนะคะ เราก็จะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ผงนัวนะคะ ลงไปประมาณ ปลายช้อนนะคะเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปประมาณ1ช้อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ ลงไปประมาณ1ทัพพีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ลงไปประมาณ1ทัพพีครึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตำให้น้ำตาลปี๊บของเรามันละลายนะคะ พอน้ำตาลปี๊บของเราละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ มะเขือเทศกันนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะมะเขือเทศตามใจชอบเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่เส้นมะละกอกันนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็ ตำให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ขนมจีนนะคะลงไปตามใจชอบเลยนะคะ ใส่ขนมจีนลงไปเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องตำป่ากันนะคะก็จะมี หน่อไม้นะคะแล้วก็ หอยนะคะแล้วก็ผักดองนะคะ แล้วก็ผักลวกนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ สูตรเด็ดสูตรแซ่บของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่กุ้งแดงนะคะลงไป เพิ่มความสีสันนะคะแล้วเราก็จะใส่ถั่วนะคะลงไป เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตำให้มันเข้ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ชิมรสชาติดูนะคะว่ามันอร่อยหรือยังนะคะถ้าอร่อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่ถาดใหญ่ๆกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะตำป่านะคะโดยมิวเองนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ